โอมชานติ วันนี้วันที่ 18 เดือนพฤศจิกายน ปี 2021 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาพูดว่าลูกๆที่แสนหวาน การทำลายล้างนี้สูงมาก เพราะฉะนั้นอย่าได้เสียเวลาของลูก แต่ให้เพียรพยายามที่จะกลับมาสาโทประทาน จุดหมายปลายทางนี้สูงมากๆ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาของลูก แต่จงเพียรพยายามที่จะกลับมาสาโทประทาน คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคือเหตุผลหลักๆ ทำไมลูกบางคนนั้นไม่ได้อยู่ในสภาพที่ไต่เต้าได้ คำถาม อะไรคือเหตุผลหลักๆ ทำไมลูกบางคนนั้นไม่ อยู่ในสภาพที่ไต่เต้าได้ คำตอบก็คือในขณะที่เคลื่อนไหวไป ถ้าลูกมีความอวดดีแม้แต่เพียงน้อยนิด หรือพิจารณาตัวลูกเองว่าฉลาดมาก หรือลูกขาดเมอรี หรือไม่เชื่อฟังพ่อบรามาแล้ว ไม่สามารถมีสภาพของการไต่เต้าได้ ไม่ว่าจะเป็นความอวดดี พิจารณาตัวเองฉลาด ขาดเมอรี และไม่เชื่อฟังบรามาบาบา ก็ไม่สามารถมีสภาพของการไต่เต้าได้ เมื่อลูกนั้นไต่ออกจากหัวใจของผู้ที่มีตัวตนแล้ว บาบาก็บอกว่าเมื่อเราออกมาจากหัวใจของคนที่มีตัวตนแล้ว มันก็หมายความว่าลูกนั้นไต่ออกมาจากหัวใจของคนที่ไร้ตัวตนด้วย หมายความว่าถ้าไม่เชื่อฟังจากบรามาบาบาธรรมดาแล้วก็ไม่สามารถคงอยู่ในหัวใจของบรามาบาบาได้ ดังนั้นเมื่อฉันออกมาจากหัวใจแน่นอนก็จะต้องออกมาจากหัวใจของผู้ที่ไร้ตัวตน นั่นก็คือรูปแบบของชิบบาบา คือหัวใจของ บาบา สาระของคุณธรรมในวันนี้ก็คือ เพื่อที่จะได้รับการขอบคุณจากบัพดาดา จงมาเป็นผู้ช่วยของท่านในงานที่สูงส่งของท่าน ให้ข่าวงานรับใช้ที่ลูกทำ กับบาบา จุดที่สอง อย่าได้โชว์ความไม่เคารพ ใดๆ โดยการอยู่ในสำนึกล่าง อย่าได้มีความซาบซึ้งผิดใดๆ อย่าได้สูญเสียเวลาของลูก จงเป็นผู้ทำงานรับใช้เป็นประโยชน์ และสร้างวิธีการที่จะทำงานรับใช้ พรของบัพดาดาสำหรับลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างมีความรักและก็ร่วมมือ และได้รับความสำเร็จในงานรับใช้ ด้วยพลังของความรักและการสละละทิ้ง ซ้ำ ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างมีความรักและก็ร่วมมือ และได้รับความสำเร็จในงานรับใช้ ด้วยพลังแห่งความรักและการสละละทิ้ง ในตอนต้นๆลูกนั้นมีพลังความรู้เพียงแค่เล็กน้อย แต่พวกเขาได้รับความสำเร็จบนพื้นฐานของการสละละทิ้งและความรักของเขา ทั้งวันและคืนสติปัญญาของเขาจะมีความรักต่อบาบาและก็ยักย่าและคำว่าบาบาและยักย่านั้นก็จะออกมาจากหัวใจของเขา ความรักนี้จะทำให้ทุกๆคนนั้นร่วมมือ ศูนย์นั้นถูกเปิดขึ้นมาด้วยพลังเหล่านี้ พวกเขานั้นมาเป็นมันมนาบาปด้วยความรักของความคนที่มีตัวตน ความรักของคนที่มีตัวตนทำให้พวกเขาร่วมมือ ดังนั้นเดี๋ยวนี้ ให้ล้อมรอบผู้คนด้วยพลังแห่งความรักและการสละละทิ้ง แล้วลูกนั้นก็จะเต็มไปด้วยความสำเร็จ คติพจน์สำหรับวันนี้เพื่อที่จะมาเป็นเทวดานางฟ้าจงเป็นอิสระจากคำพูดที่ไร้สาระ คำพูดที่รบกวนคนอื่นๆ เพื่อที่จะมาเป็นเทวดานางฟ้าจงเป็นอิสระจากความพูดที่ไร้สาระและคำพูดที่รบกวนคนอื่นๆ อัจฉะโอมชาน